ก็สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งกับช่อง ZAPJACK CH นะครับในคลิปนี้เนี่ยคือ SCP สองสี่หกแปด มิติล่ามนุษย์ มนุษย์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอันดับสูงสุดของห่วงโซ่อาหารเลย แล้วอะไรกันล่ะที่สามารถโค่นล้มมนุษย์ได้ กดไลค์ติดตามแชร์ แล้วไปรับชมกันได้เลยครับ จับเธอไว้เฉินพุ่งตัวขึ้นไปในอากาศ พยายามเอื้อมคว้าหญิงสาวที่กำลังลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่เพียงแค่ปลายนิ้วของเขาก็เกือบจะสัมผัสมือ เธอก็หายวับไปต่อหน้าเลย เฉินตกใจจนเสียจังหวะร่างของเขาตีลังกากลางอากาศก่อนจะเบิกตาขว้างมองเด็กหญิงสาวที่อยู่ด้านล่างเขากำลังจะตกลงไปทับเธอเฉินพยายามบิดตัวเพื่อปรับท่าทางแต่ทันทีที่เขาใกล้จะถึงตัวเธอกลับหายตัวไปอีกครั้งหนึ่งร่างของเฉินกระแทกพื้นอย่างรุนแรงท่ามกลางความเจ็บปวดและความว่างเปล่ารอบตัวทั้งหญิงสาวและเด็กหญิงต่างหายไปหมดคุณโอเคไหมโอเคงั้นเหรอมันสำคัญด้วยเหรอว่าจะโอเคหรือเปล่าอ่ะแน่นอนผมว่าโอเคแต่ทำไมไม่ถามถึงผู้หญิงที่เพิ่งหายไปกลางอากาศล่ะหรือเด็กหญิงที่หายตัวไปแบบไม่มีร่องรอยดีกว่าไหมคอสยืนนิ่งมองเฉินด้วยสีหน้าเรียบเฉยพูดจบหรือยังล่ะยังไม่จบจนกว่าเราจะเจอเด็กนั่นนี่เป็นครั้งที่สามแล้วที่มีคนเห็นเธอในวันนี้แต่กลับไม่มีหลักฐานอะไรที่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นท้องฟ้าด้านหลังเขาก็เปิดออกและมีร่างหนึ่งตกลงมาจากฟากฟ้ากระแทกพื้นอย่างรุนแรงเฉินและคอสวิ่งไปดูมันคือร่างของหญิงสาวที่เพิ่งหายตัวไปร่างของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลบิดเบี้ยวอย่างน่าสยดสยองคอของเธอหักใบหน้ามีรอยฉีกลึกเหมือนถูกแทงด้วยของแหลมคอสทรุดตัวลงไปตรวจสอบเพื่อดูชีพจรของเธอไม่เหลืออะไรแล้วเธอตายไปแล้วคอสหันมามองเฉินก่อนจะส่ายหน้าเบาๆเก็บงานได้แล้วเราจะจบตรงนี้ใช้ยา amnestic class B แล้วรีบออกจากที่นี่กันเถอะแล้วตอนนี้เราจะรู้อะไรเกี่ยวกับสิ่งนี้บ้างเอาจริงๆก็ไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่เด็กที่ได้รับบาดเจ็บจะปรากฏตัวขึ้นมาขอความช่วยเหลือมักจะมีบาดแผลฉกรรจ์บริเวณลำคอและรอยฟกช้ำทั่วทั้งร่างกายพอมีใครเข้าไปใกล้เพื่อช่วยเด็กจะลอยขึ้นไปบนอากาศและหายตัวไปทันทีพร้อมกับคนที่พยายามช่วยเหลือก็หายตัวไปด้วยเช่นกันแต่บางครั้งคนที่ช่วยก็กลับมาปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งใช่แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครรอดชีวิตได้นานพอที่จะเล่าให้ฟังได้เลยแสดงว่าเราต้องหาทางทำให้คนช่วยเหลือรอดชีวิตได้นานพอที่จะให้คำตอบได้สินะก็ใช่นั่นแหละวิธีที่ชัดเจนที่สุดฟังเหมือนเป็นการพูดว่าก็แน่นอนนะสิเฉินในพลาดประเด็นอีกแล้วก็ไม่เชิงแต่ก็ใกล้เคียงอยู่งั้นลองจับตัวเด็กเลยเป็นไงล่ะเวนเอ้ยเฉินทุบโต๊ะด้วยความหงุดหงิดก่อนจะเดินออกไปคอสที่ยืนอยู่ข้างหลังได้แต่ยิ้มมุมปากรถตู้แล่นไปด้วยความเร็วสูงทั้งคอสและเฉินเจ้าหน้าที่ต่างเตรียมพร้อมเด็กปรากฏตัวอยู่ในสถานีรถไฟใต้ดินนอนอยู่บนพื้นในสภาพบาดเจ็บและร้องขอความช่วยเหลือตามรูปแบบเป๊ะเลยเข้าใจแล้วใช่ไหม จำไว้นะ เป้าหมายคือเด็กไม่ใช่คนช่วยเหลือ ในสถานีรถไฟใต้ดิน มีฝูงชนมุงดูเด็กที่นอนบาดเจ็บอยู่ เจ้าหน้าที่ เอ็ม ที เอฟ สร้างแนวป้องกันไว้ไม่ให้ใครเข้าใกล้ ขณะที่คอและเฉินเดินเข้าไปใกล้ พวกเขาเห็นหญิงสาว คนหนึ่งกำลังตะโกนใส่เจ้าหน้าที่ หญิงคนนั้นพุ่งตัวถลำแนวกั้นและวิ่งตรงไปหาเด็ก เฉินตอบสนองทันทีคอตะโกนจากข้างหลังให้เขาหยุดแต่เฉินไม่สนใจ หญิงคนนั้นยื่นมือไปหาเด็กก่อนที่ร่างของเธอจะลอยขึ้นไปกลางอากาศหลายเมตร เฉินลื่นไถลไปข้างหน้าเพื่อคว้าตัวเธอ แต่กลับแปรเปลี่ยนเป้าหมายไปจับตัวเด็กแทน โดยไม่สนใจหญิงที่ลอยขึ้นไป ในจังหวะนั้นเจ้าหน้าที่ เอ็ม ที เอฟ คนหนึ่งกระโดดคว้าข้อเท้าของเฉินไว้ หยุดการลอยตัวของเขา เฉินห้อยตัวค้างอยู่กลางอากาศ โดยมีเด็กอยู่ในอ้อมแขน แต่ทันใดนั้นคอของเด็กกลับหักเสียงดัง ก่อนที่ทั้งคู่จะตกลงมากระแทกพื้น คิดว่าไง สุดยอดไปเลยหมอ สุดยอดจริงๆ ข้อสังเกตแรกของคุณคืออะไรล่ะ คอหักเหรอ หรือว่าไม่มีชีพจร เฉิน ทุกครั้งที่เกิดเรื่องแบบนี้ ฉันต้องเตือนนายเสมอเลย เด็กคนนี้ตายไปนานแล้วก่อนที่เราจะมาถึงที่นี่ และมันถูกควบคุมด้วยอะไรล่ะ เป็นพลังงานบางอย่างที่เราไม่รู้จัก มันกำลังใช้เด็กเพื่อดึงดูดมนุษย์คนอื่นๆ แล้วทำไมต้องทำแบบนั้น เหมือนว่ามันต้องการจะจับตัวมนุษย์ แต่เหตุผลยังไม่แน่ชัด ดูเหมือนว่าเราควรจะหาคำตอบได้แล้ว คิดเหมือนกัน การพบเห็นล่าสุดเกิดขึ้นในโอไฮโอ พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปที่นั่น จำไว้นะ อย่าเป็นฮีโร่ ปล่อยให้เครื่องติดตามกับกล้องทำหน้าที่ของมันไป เฉินพยายามพยักหน้าเข้าใจ เด็กคนนั้นนอนอยู่บนเนินดินริมแม่น้ำ โดยมีสะพานลอยทอดผ่านอยู่ด้านบน เจ้าหน้าที่กำลังเตรียมนักโทษระดับดีด้วยอุปกรณ์ครบมือทั้งกล่องไมโครโฟน ตัวติดตาม จี พี เอส ทุกอย่างพร้อมใช้งาน เข้าใจหน้าที่ของตัวเองไหมนักโทษระดับดีพยักหน้าอย่างเงียบๆ เขาค่อยๆเดินไปหาเด็กที่นอนอยู่ แต่เมื่อเขายืนอยู่เหนือร่างเด็ก ร่างของเขาก็สะดุ้งเฮือกและลอยขึ้นไปในอากาศทันที ทว่าคราวนี้เขาไม่ได้หายตัวไป แต่กลับตกลงมาอีกครั้ง ร่างของเขาห้อยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อย พลางร้องขอความช่วยเหลือ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ร่างของเขาตัวสั่นไหวขึ้นลงเบาๆ เหมือนกำลังถูกกระชาก มันไม่กินเหยื่อ เฉินตะโกนออกมา ก่อนจะพุ่งตัวไปหานักโทษระดับดี เขาโอบรัดร่างของนักโทษไว้แน่น ร่างที่ยังลอยอยู่ในอากาศ แต่ทันทีที่เขากอดร่างนั้น ร่างของนักโทษก็กระตุกขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะถูกดึงขึ้นไปอย่างรุนแรง ในเสี้ยววินาที ทั้งเฉินนักโทษและเด็กก็หายตัวไปพร้อมกัน เฉินรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงขึ้นไป เขายังคงกอดร่างของนักโทษไว้แน่น เขามองไปรอบๆ มันมืดสนิท แต่เขาเห็นอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ด้านบน มันดูเหมือนน้ำ เขาหลับตาลงเมื่อร่างของเขาพุ่งทะลุผ่านบางสิ่งเข้าไป ทันใดนั้นเขาถูกดึงเข้าสู่ความมืดมิด เขารู้สึกถึงของเหลวรอบตัว แต่กลับกำลังเคลื่อนที่ขึ้นไป เมื่อมองขึ้นไปแล้วเขาเห็นว่านักโทษระดับดีน่าจะตายแล้วหรือหมดสติไปแต่สิ่งที่ทำให้เขาขนลุกคือเชือกหรือบางอย่างที่ยื่นออกมาจากศีรษะของนักโทษความจริงที่เขาต้องเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้น่ากลัวยิ่งกว่าที่คิดเอาไว้มากเฉินพยายามปรับสายตาให้มองเห็นชัดมากขึ้นและเบื้องหน้าเขาคือสิ่งมีชีวิตประหลาดเขาเหมือนถูกดึงเข้าสู่ฝันร้ายที่เต็มไปด้วยความสยองแบบแอลิสสิ่งมีชีวิตตรงหน้าดูคล้ายปลาแต่ไม่ใช่ปลาธรรมดาดวงตาขนาดมหึมาของมันจ้องมองมาที่เฉินนิ่งๆจากนั้นมันก็ถอยกลับด้วยท่าทางที่รังเกียจมันปล่อยสายเบ็ดและทันใดนั้นเฉินก็ตกลงมาที่พื้นเขาพุ่งผ่านน้ำและกลับมาสู่อากาศร่างของเขากระแทกพื้นใต้สะพานตรงบริเวณเนินดินริมแม่น้ำในโอไฮโอคอนรีบวิ่งเข้าไปหาเขาในทันทีนายโอเคไหมเกิดอะไรขึ้นสิ่งนั้นมันคืออะไรเฉินหันไปมองหน้าคอสด้วยความอ่อนล้าก่อนจะพูดเบาๆว่ามันไม่ชอบอาหารจีนพูดจบเฉินก็หมดสติไปเนื่องจาก สองสี่หกแปด สามารถเปลี่ยนตำแหน่งที่ปรากฏได้แบบสุ่มทำให้ไม่สามารถควบคุมปรากฏการณ์นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบหาก SCP สองสี่หกแปด ย้ายตำแหน่งทีมควบคุมจะต้องปิดล้อมและกักกันพื้นที่โดยรอบทันทีพร้อมกับจัดเตรียมเรื่องราวปกปิดความจริงในกรณีที่มีประชาชนอยู่ในพื้นที่เมื่อการปิดล้อมสำเร็จในการยืดระยะเวลาที่ สองสี่หกแปด จะอยู่ในเขตควบคุมให้นานที่สุดจะมีการนำเนื้อสดดิบน้ำหนักประมาณ ห้าสิบห้า กิโลกรัมเข้าไปยังพื้นที่ที่มี SCP สองสี่หกแปด มีอิทธิพลอยู่สัปดาห์ละครั้งเริ่มตั้งแต่วันแรกที่พบเจอหาก สองสี่หกแปด หายตัวไปต้องรายงานเหตุการณ์ทันทีรายละเอียดของ สองสี่หกแปด เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์เด็กโดยมีรายงานว่าอายุที่ปรากฏระหว่าง เก้าถึงสิบ ปีลักษณะของ สองสี่หกแปด มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไม่สม่ำเสมอแต่สิ่งที่พบเสมอคือลักษณะบาดแผลจากหลายสาเหตุเช่นร่องรอยของการรัดคอการบาดเจ็บที่ศีรษะจากแรงกระแทกรอยฟกช้ำในระดับต่างๆ สองสี่หกแปด มักจะปรากฏพื้นที่ที่มีผู้คนพลุกพล่านแต่ค่อนข้างจะเปิดโล่งเช่นสวนสาธารณะในเมืองหรือจัตุรัสกลางเมืองโดยจะนอนในท่าขดตัวคล้ายทารกและขอร้องความช่วยเหลือด้วยภาษาต่างๆตามพื้นที่ที่มันอยู่ภาษาที่เคยบันทึกไว้ได้แก่อังกฤษสเปนรัสเซียสวาฮิลีฮิบรูและเยอรมันญี่ปุ่นบางครั้งอาจจะมีภาษาไทยด้วยเช่นกัน สองสี่หกแปด ยังมีแนวโน้มที่จะกลับมาปรากฏในสถานที่ที่เคยเกิดขึ้นซึ่งหมายถึงความสำเร็จในการดึงดูดผู้คนให้เข้าไปช่วยเหลือในครั้งก่อนโดยพฤติกรรมที่น่าสะพรึงกลัวนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ยากจะคลี่คลายเมื่อมีวัตถุอินทรีย์เข้าใกล้ สองสี่หกแปด ในระยะ สามสิบห้า เซนติเมตรจนถึงความสูงประมาณ สอง เมตรและหายไปพร้อมกับ สองสี่หกแปด สิ่งมีชีวิตนี้จะกลับมาปรากฏในพื้นที่เดิมหลังจากเวลาผ่านไปประมาณ สอง นาทีคุณสมบัติของ สอง สี่หกแปด ที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สองสี่หกแปด ทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดหยุดทำงาน รวมถึงเครื่องติดตาม จี พี เอส และกล้องไร้สาย อุปกรณ์ที่ถูกดึงกลับมาพบว่ามีร่องรอยความเสียหายจากน้ำ แม้จะเป็นอุปกรณ์กันน้ำ สองสี่หกแปด มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของบุคคลจำนวน สิบหก คน โดยในจำนวนนี้มี สี่ คนที่กลับมาได้ ผู้ที่กลับมาทั้งหมดมีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบห้า กิโลกรัม หรือน้อยกว่าก่อนการหายตัวไป จากผู้ที่กลับมา สี่ คน มี สอง คนเสียชีวิตก่อนที่จะสามารถซักถามข้อมูลได้ และอีก สอง คนอยู่ในสภาพไร้สติ พฤติกรรมและการควบคุม สองสี่หกแปด แม้จะมีเป้าหมายหลักในการจับมนุษย์ แต่มันยอมรับเนื้อทุกประเภทที่มีน้ำหนักมากกว่า ห้าสิบห้า กิโลกรัม การใช้เนื้อสดและดิบสามารถควบคุมให้ สองสี่หกแปด อยู่ในพื้นที่เดิมได้นานกว่าเนื้อแช่แข็ง เนื้อปรุงสุกหรือเนื้อที่หมดอายุแล้ว ความน่ากลัวและความลึกลับของ สองสี่หกแปด ยังคงเป็นปริศนาใหญ่ที่รอการคลี่คลาย วัตถุอินทรีย์ที่ไม่ได้รับผลกระทบจาก เอส ซี พี สองสี่หกแปด การตกปลาเป็นธรรมเนียมที่มีมายาวนาน ไม่เพียงเป็นวิถีการดำรงชีวิต แต่ยังเป็นวิถีที่เชื่อมต่อกับธรรมชาติ และบางครั้งก็เพื่อความเพลิดเพลิน แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นคนตกปลาหรือเป็นเพียงเหยื่อล่อ ดังนั้นขอให้คุณใช้ความระมัดระวังเสมอ และไม่ต้องห่วงพวกเรายังมีเวลาเยอะแยะในการศึกษาวิจัย เอส ซี พี สองสี่หกแปด